แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทำประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อประมาณ 14 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ มีกระแสใน TikTok ก็คือมีคนเอาไปลงว่า มีคลิปเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังอักษรย่อนอนอใส่ชุดตรุษจีนอึบกันกับสามีความยาว 7 นาที หนึ่งขอพูดตรงนี้นะคะ ใครมีคลิป หนึ่งให้100,000เอาไปส่งนักข่าวให้ด้วย หนึ่งให้100,000ใครมีคลิปนะให้100,000เลยเอาไปส่งนักข่าวถ้าเป็นหนึ่งจริงๆหนึ่งจ่ายหรือ100,000เอาไปส่งนักข่าวด้วยให้นักข่าวเอาไปแฉเอาให้ด่าให้ยับทั้งประเทศเอาให้ไม่มีที่ยืน ใครมีนะ เชิญ แต่ถ้ามีดีแต่ปาก มีดีแต่คอมเมนต์ เก็บเงินไว้กินข้าว เก็บเงินไว้แดกข้าวอย่าเอามาเสียค่ารถขึ้นศาลอย่าเอามาจ่ายเงินประกันตัวเอง เพราะที่ผ่านมา ฟ้องในคดีหมิ่นประมาทออกหมายจับไปแล้ว3 คน อะไรที่มันไม่จริง รู้ให้จริงก่อนแล้วค่อยพิมพ์ให้มันสนุกปาก อย่าหาแดกอย่ามีความสุข บนความชิบหายของคนอื่น เพราะชีวิตมึงจะไม่มีวันเจริญ ถ้ากูมีคลิปจริง เอามาส่งมา กูจ่าย100,000ถ้าเป็นคลิปกูจริงๆกูจ่ายเลย100,000แล้วกูให้มึงเอาไปออกข่าวด้วยไม่ต้องมานั่งพิมพ์หากระแสแบบนี้เพราะจากไปดูหน้าช่องคนที่ลง ก็มีแต่ลงคลิปคนนั้นคลิปคนนี้แต่ไม่มีจริง สำหรับกูมีจริงเอามาเลยกูจ่ายเลย100,000กูแนะนำให้ส่งให้นักข่าวด้วย กูเห็นบอกว่ากูมีคลิปหลายรอบมาก กูไม่ใช่คนจังหลีจังไรมานั่งอัดคลิปตอนเอากันขนาดนั้น เกลียดได้ แต่ต้องเกลียดแบบมีมารยาท ไม่ใช่เกลียดแล้วใส่ร้าย มันสารเลว มันดูเหี้ย เพราะอะไรที่เป็นกูอะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยนอนอหรือแม่น้ำหนึ่งอะ มันเป็นกระแสให้คลิปมึงอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องห่วง กูฟ้องแน่นอน มึงสมัคร TikTok ด้วยเบอร์อะไร อีเมลอะไร กูฟ้องแน่นอน รอชม กูไม่ปล่อยไว้ ทนายกูพร้อมทำงานมาก แล้วเจอกันอีพวกคอมเมนต์อีก มึงเจอกูแน่ รู้ไม่จริงแล้วเม้น มึงรอชม ไม่ต้องมาไหว้สวยรวยกระเช้าเขาน้ำตากูไม่เอา
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย